รวมพลังเพื่อโลกสวยด้วยพลังงานทดแทน โลกของเราแสนดี อยู่มานับล้านปี จวบจนวันนี้พลังงานก็มีวันหมด เราควรประหยัดทรัพยากรกันไว้ หันหน้ามาใช้พลังงานทดแทนกันดีกว่า ลองใช้กังหันลม
เพื่อผลิตไฟฟ้า
ลองใช้พลังแสงแดดเถิดนะ
ใช้เซลล์สุริยะไง
เรา มาช่วยกันรักโลกของเรา ด้วยการใช้พลังงานทดแทน รวมพลังเพื่อโลกสวยด้วยพลังงานทดแทน
ตอนวีรบุรุษโคกอีแร้ง
อ้าวระวังระวังด้วยดูลูกเด็กเล็กแดงกันด้วยนะอ้าวมาแล้วมาแล้ว อ้าวพุ่งไปแล้วครับพุ่งไปแล้วโอ้โหสูงมากอันนี้ก็สูง
อ๋อ
โอ้โหลูกนี้สูงจริงๆอ้าวนั่นอ้าว
ฮัลโหล
ลูกเก่ายังไม่ทันลูกเลยลูกใหม่มาแล้วอ้าว
ผมมาตามแผนที่แล้วนะครับ แต่ยังหาบ้านโคกอีแร้งไม่เจอเลยครับ
โอ้โห
ไม่เห็นจะแล้งเลยนะครับ เห็นแต่ต้นไม้เขียวไปหมดอะ
อ้าว
อ๋ออ๋อครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมลองถามชาวบ้านแถวนี้ดูแล้วกัน สวัสดีครับ เออเอ๊ะ กล้าหายไปไหนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้อโอ้โห โอ้
อ้าวระวังระวังด้วย
เฮ้ย เฮ้ยกล้า อย่าเข้าไปลูก กล้า
ตายแล้วเป็นอะไรบ้างไหมนั่นน่ะ
กล้ากล้า เป็นอะไรไหมลูก
ดูหน่อยโอ้เลือด ไม่เป็นไรครับพ่อ
โอ๊ย ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยลูกชายผมไว้
โอ้โหไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ เออ ว่าแต่พวกคุณมาเที่ยวกันเหรอ
อืม
อ๋อ คือผมกำลังจะไปบ้านโคกอีแร้งนะครับ
อ้าว ก็ที่นี่ไงล่ะ บ้านโคอีแรงอ่ะ
อ๋อ
ฮะ ไม่เห็นจะแล้งเลยสักนิดนะครับ
<laughs> แต่ก่อนมันก็แห้งแล้งจริงๆนั่นแหละ
ถ้างั้นคุณลุงก็ต้องรู้จักปู่เอิบวีรบุรุษผู้กอบกู้ชุมชนนี้สิครับ
โอ้โห <laughs> ผมนี่แหละเอิบ แต่คนที่กอบกู้ชุมชนนี่นะไม่ใช่ผมหรอก
เออ
คือผมกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านที่เคยช่วยพลิกวิกฤตชุมชน ถ้าไม่เป็นการรบกวนลุงเอิบช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องมันก็เกือบ50 ปีได้แล้วล่ะ
เฮ้อ
อ้าวพ่อมั่งก็จะไปอีกคนแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วพ่อเอิบแรงขนาดนี้อยู่ไปมีแต่ตายอย่างเดียว
ตัวพ่อเอิบเองก็เถอะไม่ย้ายออกไปสักทีเขาไปกันจะหมดแล้วเนี่ย
ยังละฉันอยากจะลองดูอีกสักตั้งเนี่ย
อ้าวอยากอยู่ก็อยู่นะฉันไปละ
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะ
โชคดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ เฮ้ยโอ้ย ฮะ
โอ้
ใครอะ
โอ้ โอ้
ฮะ นี่คุณเป็นยังไงบ้างอะ
น้ำ
ฮะ
ขอน้ำ
น้ำเหรอเหรอฮะอ้าวฮะ ฮะ
นี่ตกลงพี่จะไม่ย้ายจริงๆเหรอชาวบ้านเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย
พี่จะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นน่ะ
แต่เราอยู่ไม่ไหวแล้วนะน้ำก็ไม่มีนาก็ทำไม่ได้แล้วจะเอาอะไรกินกันล่ะ
มันยังมีทางออกเชื่อพี่เถอะ อ้าวตื่นแล้วเหรอคุณ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณผมคงตายแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกแล้วคุณจะไปไหนอะ
ผมกำลังเดินทางขึ้นเหนือแต่ก็มาล้มอยู่ที่นี่ซะก่อน
ถ้ายังไงอะคุณก็พักอีกสักหน่อยนะพอมีแรงก็ค่อยไปต่อแล้วกัน มีเท่านี้แหละกินไปทางหิวไปก่อนก็แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เฮ้ย พวกผมน่ะทำนาอยู่ที่โคกอีแร้งนี่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าแล้ว แต่ก่อนก็มีฝนตกบ้างอะพอปลูกข้าวได้แต่จู่ๆช่วง 4-5 ปีมาเนี้ยฝนก็หยุดตกไปซะอย่างนั้นอะ ตอนนี้อย่าว่าแต่คนจะทำนาเลยสัตว์มันยังไม่มีจะกินเลยคุณ
แล้วไม่คิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นบ้างเหรอครับ
ผมจะไม่ไปไหนหรอก ปู่ย่าตายายผมบุกเบิกที่นี่มาผมเกิดที่นี่แล้วก็จะตายที่นี่แหละ
งั้นผมจะช่วยคุณอีกแรงเอง
ฮะ อืม
แดดร้อนจังเลย
อืม
มันแรงจริงๆด้วย เราคงรอฟ้ารอฝนไม่ได้แล้วล่ะ ทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือต้องเอาน้ำบาดาลนี่แหละขึ้นมาเพาะปลูก
อืมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้มา อย่างนี้นะ
มาเฮ้ย
อ่ะ อ่ะ เอา เหนื่อย
เอาเหรอ เอาเลย
ยา
มาฉันเองนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
เร่งอีกเร่งอีก
โอ้ย
อ้าว เร็ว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 ดีดีดีอย่างนั้นแหละเร็วขึ้นอีก
เร็วเร็ว ได้หมดแรงซะแล้ว วิ่งเข้าไปเร็วเร็ววิ่งสิ
เร่งเข้าเร่งเข้า
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นดีมาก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 
ฉันไม่ไหวแล้วพ่อเอิบสงสัยเราคงต้องย้ายกันจริงๆแล้วล่ะ
นี่ก็ลองมาหลายวิธีแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จเลยสักอย่าง
เอ้ยเรามันก็แค่คนจะไปสู้กับฟ้าดินได้ยังไง ก็นั่นน่ะสิ
ไปกันเถอะ
หมดแรง ไปเถอะกลับบ้าน ไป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 
คงจะจริงคนจะไปฝืนธรรมชาติได้ยังไง
ถึงเราจะฝืนธรรมชาติไม่ได้แต่เราพึ่งพาเขาได้นี่ครับ
ฮะ นั่นแหละ
มา
นั่นแหละ
นี่นะนี่นะเอาละ
ดึงหน่อย
เอา ได้แล้วได้แล้ว เอา โถ่เอ้ย มาเอาใหม่
ดูดิ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
ชัยโย
มันหมุนแล้ว เอา เฮ้ย
โถ่
โอ้ เฮ้ยน้ำอ่ะ
น้ำมา
น้ำมาแล้ว เราทำได้ ทำสำเร็จแล้ว
ใจดีใจ
น้ำ
ต้องฉลองกันแล้วล่ะ
ทำได้ดิเก่งนี่
ขอบคุณมากพวกเรารอดชีวิตได้ก็เพราะคุณแท้
ๆเห็นไหมล่ะครับ ถึงมันจะแห้งแล้งยังไงถ้าเราไม่แล้งความพยายามมันต้องสำเร็จ
ฮะ ดีนะที่ยังไม่ย้ายอ่ะ
ทำได้ดิเก่งนี่
หลังจากนั้นพวกชาวบ้านก็เริ่มทยอยกลับมาที่ดินก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นโดยมีเจ้ากังหันลมสูบน้ำนี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ที่ซับซ้อนอะไรเลยนะ หลักการทำงานง่ายๆก็คือใบพัดจะหมุนเมื่อได้รับกระแสลมและเปลี่ยนให้เป็นพลังงานกลไปขับเพลาให้หมุนตามข้อเหวี่ยงที่ติดกับเพลาก็จะดึงก้านลูกสูบภายในกระบอกสูบหรือปั๊มชักให้ขึ้นลงเพื่อสูบน้ำจากแหล่งน้ำในระดับต่ำไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำที่ติดตั้งในที่สูงกว่าเราจึงสามารถสำรองน้ำไว้ใช้ในการเกษตรการอุปโภคและบริโภคได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยล่ะอ๋อสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงอีกอย่างก็คือที่ตั้งกังหันลมนี่ควรติดตั้งในที่โล่งเพื่อให้สามารถรับลมได้ตลอดเวลาและทำการล็อกใบพัดของกังหันทุกครั้งเมื่อไม่มีการใช้งานเพื่อป้องกันการชำรุดและยืดอายุการใช้งานของกังหันยังไงล่ะ
เออ พ่อครับ ชื่อคนสร้างนี่มันคุณปู่
อ้าวเจ้าเก่งเจ้ากล้ามาได้ยังไงล่ะเนี่ย
เออ
อ้าวพ่อ
เออ
มาที่นี่ได้ยังไงครับ
ฉันก็มาเที่ยวของฉันทุกปีอยู่แล้วมีอะไรให้แปลกใจเหรอ
คุณปู่
อ้าวพ่อหนุ่มคนนี้เป็นลูกของคุณเหรอทอม
ฮะ
ทำ
ทำ
ใช่ใช่นี่เก่งลูกชายผมส่วนเจ้าตัวเล็กนี่กล้าหลานชายผมเอง
ใช่นี่แหละทอมผู้กอบกู้ชุมชนของพวกเราละ <laughs>
ไม่หรอกถ้าชาวบ้านเขาไม่สู้ผมก็คงทำอะไรไม่ได้
ผิดแล้วทำเราไม่สู้แต่เรียนรู้ที่จะพึ่งพาธรรมชาติต่างหาก
เทไปเลย โตขึ้นผมจะเป็นอย่างคุณปู่มั่ง <laughs>
ฮะ ฮะฮะอ๋อช่วยผมด้วยเฮ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยคุณพ่อ ช่วยด้วย
<laughs>
ถ้าไม่มีเจ้ากังหันลมสูบน้ำในวันนั้นคงไม่มีบ้านโคกอีแร้งในวันนี้หรอก
โชคดีนะที่ธรรมชาติยังมอบกระแสลมให้เราจึงมีแหล่งพลังงานให้ใช้โดยไม่ต้องซื้อหาแถมยังเป็นพลังงานที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อมและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทดแทนพลังงานน้ำมันและพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไม่รู้จักหมดสิ้นอีกด้วย
แล้วยังมีที่ไหนที่เขาใช้กังหันลมสูบน้ำเหมือนบ้านเราอีกไหมเนี่ย
มีสิกังหันลมสูบน้ำเนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนากันมาตลอดจนมีรูปแบบที่หลากหลายมากในปัจจุบัน และนอกจากจะใช้กับการเกษตรอย่างเช่นการทำนาทำสวนทำไร่และยังสามารถนำไปใช้กับการสูบน้ำในฟาร์มปศุสัตว์นากุ้งบ่อปลาหรือใช้สูบน้ำเพื่อการทำนาเกลือ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาใช้งานในระดับครัวเรือนเช่นการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เหมือนอย่างที่บ้านโคกอีแร้งของเราไงล่ะ
ไอ้พลังจากธรรมชาตินี่มันดีจริงๆเนาะ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เอาผมลงไปที
อ้าวเจ้ากล้า ยังไม่มีใครเอาลงมาอีกเหรอ <laughs>